สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม สำหรับแรงนี่นายแม่กินข้าวกับอะไร ฮะ ได้ยังกินแรง ตำบักหุ่ง เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องลงรถหรอกเจ้า ลงบ่ได้ มาพี่ เอละน้อน้องเอ้ยเอิงเอ้ย บู พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะบูเตรียมตัวมาตะบ้านปะนะ อย่าบอกว่าเตรียมตัวมาตะบ้านเด้อ
เสื้อจากญี่ปุ่น ไม่รู้ น่าจะใส่ได้
ยินดีต้อนรับ พาหนะใหม่ น่าจิว่า
สรุปหนูไม่มียาใช่ไหมเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมา
โอ้ยหนูบอกแม่ไปซื้อแล้ว
ฮะ ยิง
นั่นแหละมันจะเป็นยาแก้แพ้เอาละ
อิหยังนี่
เอฟ ซี ฝากมาให้ไม่รู้อะไรพ่อก็ยังไม่ได้ดู
เอาอิหยังนี่
น่าจะเป็นกระดาษอะไร
เอามาอิหยัง
ใช่ไหม ก็บ่รู้จักหรอกเพิ่นเอามาให้ล่ะ
เอา
<laughs> นั่นแม่นอีหยัง
นี่บ่มีจ้ะเพราะว่ามันสิ้นสุด สิ้นสุดประมาณที่ยี่สิบห้า
ไหนแม่หน่อยอยู่ไหนขอพบตัวแม่หน่อยด่วน
แม่หน่อยไปซื้อบูท
ฮะ
แม่หน่อยไปซื้อบูท
แม่หน่อยไปซื้อบุตรเอาบัญชีหล่ะมาให้พ่อจะโอนให้
อ่าบ่มีบัญชีมีแต่บัญชีแม่หน่อย
กินข้าวไป ได้หยังสู้กันกินแน่มื้อนี้ พี่น้องไปเฮียนหลายบ่
หลายบ่
ป๊าด เตรียมแขนอาญะเลยมื้อนี้ เอาไว้พอบ่มีเงินสด
โอนเลย
แล้วโอนเลยบัญชีไผมา รายละเอียดแม่มีส่งมา
นี่มีออเดอร์
อันนี้เตรียมมาหรือไปลักของผู้ใดมาเนี่ย
พ่อชิตาหายล่ะใช้ที่หลังเราไม่ได้ใช้น้ำ
แล้วพอได้ใช้หยังมาเนี่ย พอกินตาได้ใช้หยังมาเนี่ย โอ้ยมาเต็มสูบทุกคนเลยว่ะ
พ่อการใช้เป็นสามร้อย
โอ้ยเจ้าที่ยากพ่อพ่อ พ่อต้องถ่ายคลิปถ่ายอย่างนี้ลูก ว่าลูก
คนใช้มันเดียวไม่เป็นไร
ไปทำไมมัน
ไม่เป็นไรอุ๋งอิงเอา เอายายไลไปด้วยเลยสิบห้าวัน
ได้
เออพ่อจะได้ขาดคู่แข่งไปสัก
เดี๋ยว พ่อจะได้ขาดคู่แข่ง
พ่อจะได้ขาดคู่แข่งไป
เจ้าสิขึ้นฮอดคอย
พ่อแม่ดีใจน้ำอีหลาหลายมื้อเนี่ยคักแน่
อะ
เจ้าสิขึ้นฮอดคอย
เจ้ากล้าไปบ่
ฮะ
เจ้ากล้าไปกับลูกสาวบ่
มันจะเป็นอัน มันสิยากเพิ่นคอยคุยกับเบาเอกแล้ว
เป็นไดบ่พี่น้องฟังให้ลูกดีใจบ่ปลื้มใจบ่
ไปกับเบาเอก
อ๋อแล้วจะไปกับเบาเอก
ตื้นตันดังติลูก
ขึ้นตันดัง
อืม
เคยคิดว่าจะมีรถแบบนี้ไหมเคยเคยคิดว่าจะมีรถแบบนี้
ฉีดนั่นไปที่พ่อให้ แล้วมันหายเลยนะจะโล่งทันที
ขีดอะไรขีดอันเมื่อคืนนี้เหรอ
คัดดังมันสิจาง หลาหัวไปใช้มันเสียไปแล้ว
เออร้านยาอยู่ไสเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้
บ่บ่ซื้อ
ยาหยัง
บ่ซื้อแล้วก็ไปร้องเพลง
หาวดองลองยัง
เอ๊ะ
ดูดีมีออร่ามันหน้ามัน
เฮ้ยเมื่อกี้ติดเหลืองมันสีแดงสีดำเหรอ
ไผ
โหต้อง
เมื่อกี้
ชายา
แต่ว่าเขาปิดเสียงเหรอ
อืม
อุ๋งอิ๋งชวนชวนชวนยายไลไปนำเลยลูกสิบห้าวัน แต่พ่อให้รางวัลอีกอ่ะ
<laughs>
กะสกัดคู่แข่งข้างออกครับ สกัดคู่แข่ง
เอ้า ก็ไปกับลูกสาวเขาก็เป็นห่วงแม่นบ่ล่ะ บ่มีรถใช้งาน
บ่ได้เงินเดือนซ้ำหัวคนไปซื้อๆถึงเข้าไป
ก็เข้าไป
หาไม่นั้นก็ยากจำจากก็ได้ตัวภาษาผัวซื่อๆหาย้อนเสียเอา
พ่อโจก็อีนั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่แล้วบัดนี้
เออ
เห็นลูกสาว
โอ้ยเรากับมีความสุขเด้
ลูกสาวประสบผลสำเร็จเด้เฮ็ดจั่งใดแหล้ว
แม่น เราเป็นคนที่เห็นคน
เออเฮ็ด
จะเลื่อนไปนะเราเรามีความสุขเนี่ย
ประสบเจริญไปหน้าเรามีความสุขแหมคนอิ
แม่น
คือคือ
หยัง
ประสบผลสำเร็จไง
อ่า
เออ
เราเราเราถือว่าเราเราประสบผลสำเร็จ
อยู่ไสพ่อโจ
นี่คือยังเราอี
อ่า
เราอี
ไป
เราอีเฮ็ดอั่นเฮียหน่อย
โทรโทรหาพอละ
พามา
แล้วเฮ็ดให้เฮียหน่อยเล่นโซเชียลอิหยังเรากำลัง
โทรพอละ
เออ
ตำจีนพ่อ
คิดอีกแหม เราอยากสร้างคนอีกไหม
เอาอยู่จ้ะ
โอ้โหเลย
เอาอยู่จ้ะ
โทรหาพอละ
จับไดโนเสาร์
โอ้
ไดโนเสาร์พ่อ
มา
เอาพ่อโจเพิ่นอยู่ไส
ลาว่ายอกลาบ่เอาดอกจ้ะ
อยากมาร้องเพลงให้พ่อโจฟัง
โอ้สิมาออดิชั่นติ
อยากมาออดิชั่น
โอ้มาร้องให้อุ๋งอิ๋งฟังก่อนได้ไหม
เอามาอยู่จ้ะไม่พอเจอนี่ล่ะพออยู่ไสพอฟังมา
จอดอยู่ไสล่ะจอดอยู่ข้างนี่ติ
ใครอยู่ใกล้พ่อยุทธแจ้งให้หน่อย
ก็กินบ่
แจ้งไม่ได้เพราะว่าไมค์ไม่ดัง
โอ้
ไม่เห็นบ่ดังเนาะ
พ่อยุทธบอกไม่ไม่ดัง
แม่น ยังไม่มีสัญญาณมา
ขอพิมพ์บอกให้เด้อ
พอดีเออเออพอดีอั่น
พ่อยุทธบอก
มีพี่น้องอั่น ฝากมาร่วมทำบุญอยู่นะ
โอ้ยคนหลายๆเลยบ่มีบัตรขายเลยบ่ม่วนเลยข้อย มื้อใดเนาะบัตรออนไลน์
มีไรข้อยยืมเงินเฮ็ดบุญแล้วข้อยสิโอนเข้าบัญชีพ่อนนท์ก็ได้
คอยก็บ่มีเงินสด
เงินสดกับแม่บีน่ะมีอยู่จัก
แม่บี
จักบาทครับ
มาฝากเอ่อร่วมกับบุญด้วยสิโอนเข้าบัญชีแม่บีให้นี่ พี่น้องพี่สองฝากมา
เพิ่นเฮ็ดเงินเฮียอยู่นี่แหม
ไผ
เมื่อกี้นี้ด้วย
ผู้ใด
เพิ่นกินแล้วเพิ่นเอาไปให้ไปเจ็ดในคนเอาไปรีบเลย
เด้
แม่นขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
แม่บีเอามาเอามาแปดร้อยห้าสิบเก้าบาท
จำหน้าเราบ่ได้
ไปสิโอนเข้าบัญชีให้เพราะว่า บ่ได้เบิกเงินสดมาเดี๋ยวนี้ไม่มีเงินสดใช้เลย ว่าสิยืมลูกสาวใช้อยู่
พ่อเอ
นั่นนั่นคันปากมุบมิบไปปีปีเรื่องเลยนี่
รับหน้า
เออ
รับหน้าโชว์บ่เอา
เดี๋ยวยายไรไปใส่แล้วยืน อยู่นี่แหละครับนี่
ใคร
แล้วที่นี่แหละครับพี่น้อง
พี่น้องท้ามาข่อยยัง
เอ
ข่อยบอกดีอยู่
่ อย่านบ่นั่นย่านย่านบ่มีอั่น
วิ่งไป
แม่นจ้ะ
ว้า
อากาศมีความสุขตลอดเลย
บ่มีเกิบบูใส่บ่
มีความสุขตลอดอะไรเดี๋ยว
ก็ยังว่า
เรียนยังกับชีวิต
ดี
บ่มีบ่มีเงินน้อยบ่มีเงินน้อยมีแต่แบงค์พัน
อะไรนักหนา เออไม่มีแล้วโอนให้พระเอก
เอาเอาเท่าไหร่จ้ะ
เอาพันหนึ่งวะล่ะ
เออ
พันพันหนึ่งมีมีได้แบ่งพันไหม
บ้า เดี๋ยวเอาหมายเลขบัญชีมาพี่น้องเพิ่นฝากพี่สองฝากมาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฝากร่วมทำบุญกฐินด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จ้ะเท่าไหร่
เพิ่นฝากมาเฮ็ดบุญกฐินนำ
มีคนฝากมาอยู่สามร้อยทำบุญ
เออ
ให้เอาให้
เอาเลขบัญชีมา แล้วก็
นิ้วน้อยๆนี่ไหม
จบแง่เฮาดีดีต่ะ
อืม
บอกว่าอย่าเฮ็ดน้อง
น้องเรือ
มีน้อง
น้องเหลือง
<laughs>
น้องเหลืองสัน
น้องเหลือง
เย้ต้องยิงว่าน้องเหลืองสัน
เมื่อใดก็มาเฮ็ดแต่น้อง
น้องเรือ แต่ผ้าออกไม่เอา
เดี๋ยวน่าจะได้ขึ้นห้านแล้วพี่น้อง เพิ่นฝากมาร่วมทำบุญนำ นี่คือจืดแฮงตินี่เฮียนไผเฮียนพอนนท์ตินี่
เราเราซื้อซ้ำจ้ะ เราซื้อซ้ำ แม่นเราซื้อเกิน เราอยากมาได้เบิ่งเราซื้อเกินนั่นจ้ะ
ไม่เน็ตดีเลยเนาะภาพชัดกันไม่ได้ภาพ
สิได้คืนเศร้าเลย
พอได้พอได้พอพอได้อันนั้น
ชัดพี่น้องเบื้องไหล
บ่พอ
แต่ว่ามื้อวานนี่เอามื้อก่อนนี่จบเกมกันไปเลยเหรอ
พ่อ
ฮะ
สิได้คืนเศร้าเลยบ่
ครับ พี่น้องทุกคนนะครับ
นี่เด้เช็คสี่เช็คซาวเช็คซิวเช็คซาวเช็คไปประกาศให้พ่อจักบาทได้ไป
เย็นเนี่ย
ประกาศหยัง
ประกาศบอกว่าคนที่อยู่ภายในออกให้สู่ภายนอกทั้งหมดเดี๋ยวนี้ว่าซั่นน่ะ
บ่ลาประกาศ
นะ
ลา
นี่เพิ่นเททดสอบทดสอบเหรอ ไป
อยู่ในน้องรองเสียงส่วนน้ำตามดงตามป่าตามดอย
เดี๋ยวเพิ่นร่วมทำบุญมาให้กับ ลูกสาวมื้อทั้งหมดอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวชัดเจน
แล้วก็ฝากให้อุ๋งอิ๋งหนึ่งร้อยบาท นะครับ เดี๋ยวพ่อโอนเข้าบัญชีโอเค
โอเคจ้ะ
เอาตีตะทองกันอยู่หรือเอา พูดนะเอาคันว่ากวางกันที่รถพูด <laughs> อาคลิปนี้ไปสมิสักพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ประยุทธ์ ประยุทธ์กินลูกนิมิต